สวัสดีครับพี่น้องฮอดงานแล้วครับ ลงมาหาน้ำดื่ม กระหายน้ำนะครับ นำหาลูกก่อน พุ่นได้มาแล้วมาแล้วพุ่น นางหนึ่งลงมาแล้ว น้องชูใจ เพิ่นได้ยินข่าวว่า เพิ่นสิเมือบ้าน จะเมือบ้านไป สอบนะครับ <coughs> พี่แบม ได้ยินบ่ล่ะ
ได้อะไรกิน
น้ำซื้อน้ำมาหิวน้ำลงมาซื้อน้ำแล้วไปหาหม้องนอน มานำ
ท่าผ่าน
มานำลูกไปนอนกัน อะไรเห็นหยังไปทางพี่ พี่แบม พี่แบม พี่ไปไสนั่น จะไปไส ไปทางพุ่น คานเรียนเย็นๆพุ่น อัน ครูฮอดไสแล้วลูก
ใกล้จะฮอดแล้วค่ะเหลืออีกสิบกิโลค่ะ
ไปท่าเพิ่นอยู่พุ่นไป คานเรียน ไปนอนพุ่นล่ะครูเอเด้
ยังไม่เห็น
วันนี้ชูใจจะกลับไปไปสอบ
ค่ะ
ไปย่างไป
เสื้อไปของ
ตื่นไปลูกตื่นไปตื่นตื่น บักกึมก็บ่ลงรถดิ
มักอบลงที่รถค่ะหนูแล้วอยู่นำบ่ได้
มาน่ะก็อยู่ทางเทิงลูกตุ้ยบุญน่ะ เกือม ลูกมาแม่ พุ่นอาคารเรียนพุ่นสีม่วงๆพุ่นมันจั่งเย็นอยู่นี่มีแต่ร่มไม้ซื่อ แล้วก็ย้าย โอ้ย มา เร็วๆ สวัสดีครับ ไป เห็นไปแล้วสองสาว มานำลูกๆปลาลูกคอกไปนอน
ไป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 เข้าคอก
หา หาห่ม
ไปเข้าคอกตอนเย็นค่อยออกมา
พุ่นเหรอ ห่ม ห่มผุด อาคารสีม่วงลูกตรงแทงน้ำสามสีนั่นแหละ ปลั๊กไฟก็มี
อ๋อ บ่ได้เอากระเป๋าเงินมา
เหลืออยู่งั้นอยู่นี่ก็มีไป
บ่กระเป๋าเงินหลาย
มันสิเสียติ
แม่น ย้านมันเสีย
เอามาเอาสาดมา
เอาแต่สาดไปก็ได้
ครับหมอนเอามาโอ๊ยโอ๊ย
มันคือหลุด
เอามาผ้าห่มมาพร้อมไปผ้าห่มก็บ่พับดีๆเอาซิมพู้นน่ะอาคารตรงนู้นแหละแท้งสามสีสามสีน่ะพี่แบมจะนี่นี่นี่แท่งน้ำนี่นี่แหละรออยู่นี่แหละแล้วแม่กับครูมาก็ค่อยมารับมันจะได้ไม่ร้อนมากเนี่ยตรงนี้เย็นนี่เยอะเนี่ยข้างสาดพี่ปอนี่ก็ได้ผมก็วางของตรงสาดพี่ปอก็ได้พี่อยู่คนเดียวพี่จังไม่อยู่
จ้างไปไหน
จังไปเอารถไปไว้บ้าน
เอาขับไปคนเดียวเลยเหรอ
แม่นบ้านเราบ่ได้อยู่ไกลอยู่อุบลนะมาอยู่นี่เนาะอ๋อมื้อฮื้อมื้ออื่นพู้นแหละมื้ออื่นก็บ่มาฟาร์มมื้อมื้อฮื้อนั่งรถแล้วไม่แข
พี่ปอเห็นมานะหรือยังคะ
อยู่เทิงรถมันว่ามันทันได้ตื่นบ่โทรเอิ้นมันแหน่หนูโทรเอิ้นน้องลงมานอนนำแหน่
อุ้ยฮ้อนขออนุญาต
มันอยู่ในเลิกพี่พี่บ่ย่างขวมไปเนาะมันอยู่กอกกลางๆพู้นเนาะหิวน้ำบ่ลูกอยู่ตรงนั้นมีน้ำขายเดะ
ค่ะ
นี่ย่างไปนี่
ขนมไหมคะ
<laughs> ลงมาก็กินโลดเนาะพี่แบม
ยังเหรอคะ
โทรหาแม่ใหญ่เอก่อนโทรหาครูเอก่อน
พี่ปอกินข้าวยังคะ
อืมพี่เพิ่งถึงฮอดก่อนเธอแป๊บเดียว
ฮัลโหลถึงแล้วลงมาเลย
มามามาต้องแท่งน้ำสามสี
มาอาคารเรียนใช่อันตรงแทงหนังค่ะ
อาคารสีม่วงน่ะ
อาคารสีม่วง
คุณแม่ถึงยังเออถึงแล้วมาอาคารเรียนสีม่วงนะ เออ โอเค ครูเออลืมไปว่าครูเอยังบ่ถึง
อ๋อ รถคันพี่เปาถึงก่อนเพื่อนเหรอคะ
ถึงก่อนหมู่สู่งาน
<laughs> เพื่อนแวะบ่คะนี่
รถคัน อืม รถคันนี้บ่จอดไสเลย
อ๋อ
เออ บ่เลาบ่จอดเพราะจำเป็น เพราะว่าจอดก็บ่มีคนลงเซเว่นน่ะ
อืม
มาแล้ว พี่กึมมาแล้วพี่กึม
อยู่ตรงอาคารสีม่วงเห็นไหม
มาของปูดอกสาดนี่นอนเลย
เซเว่นติ
อาคารเรียนค่ะ อาคารเรียนครับ
จอดเซเว่นติ
ใส่ขามันกันนะ
ที่นั่งอยู่ตรง
เศร้าแล้วนี่เจ็บบ่
นี่เป็นห้องน้ำสามอันแล้วสามดิน
เซาเจ็บแล้วแต่ว่าเหลือแต่มันลอก บ่มีพัดลมแล้ว
เห็นแล้วพี่เห็นอยู่แล้วนี่
อันนี้ก็บ่ร้อนดอก เย็นอยู่เนาะ มันก็บ่ร้อนเดะเย็นมันร่มรื่นอยู่อากาศมันดีอยู่
เห็นยัง
พวกพี่ๆก็นอนกันอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวจักหน่อยก็เทยมาฮอดนี่ก็สิเต็มเต็มแล้วแถวนี้เขาก็สิมานอนนี่ล่ะ อันนี้หม้องนี้ล่ะทำเลดีสุด ดีนะยังมีอาคารเรียนนะถ้าปกติ มื้อมื้อมื้อใดก็มื้อก่อนนี่เนาะบ่มีฮอดร่ม มื้อที่ว่าอยู่วัด <laughs> ที่เราไปอาบน้ำอยู่เมรุนั่นแหม เนาะร่มก็บ่มี
มื้อนั้นก็บ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนมื้อนี้ก็
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มานะมานี
อ่ะ
ทำไมรถคันนี้เขาจอดเซเว่นมา
พอกินไหมคะ
อะไรอ่ะ
ของหวานค่ะ
จ้ะ
รถเรานั่นจอด
กิน กินเลยนะ
ยังเกาะ
เขาเซเว่นบ่
รถเรา
ไปยัง
งาน
จอดดูจน หล้าตื่นมายามใดก็เห็นจอดอยู่เซเว่น
อ่ะอันนี้ไม่เผ็ดหรอก
สิวขึ้นแล้วสิว
จอดอยู่ปั๊มน้ำมัน แต่บ่ได้ลง ว่าสิลงไปซื้อหยังกินก็ อื้อ บ่มีคนลงแหม
บักกึมตัดผมไปเด้อรุนเด้อ
อยากตัดมื้อแลงนี่เฮ็ดจั่งใด
พี่ว่าสิไปเอิ้นมาอยู่บ่อยู่เลยเลิกโพด แม่นบ่
บ่อยู่กลางเนาะ
อืมอยู่กลางบ่อยากปีนไปเนาะ
สิข้ามไปจั่งใด
เขาสิฮ้องเอิ้นก็ย้านเขาด่าเขานอนอยู่ ครูไก่ว่าแม่นเน่าอยู่เทิงรถแล้วติ
นอนแล้วบัดนี้
ฮะ
เพิ่นบ่ลงมาบ่
บ่นางอยู่คันใดนางบ่ได้อยู่คันนี้
เราอยู่กับครูเอ
แม่นบ่แสดงว่าทันได้ฮอด โอเคครับพี่น้อง
แล้วค่ะฮอดแล้วบ่คะ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวไปส่ง
หนูอยู่อาคารเรียนสีม่วงค่ะ
ชูจ้อยก่อน
อยู่ในโรงเรียน